สวัสดีค่ะนี่ก็เฮามาเลาะเก็บผักกูดเนาะ อยู่ลอกหอยประสานนะคะ น้ำมันแห้ง ปีนี้น้ำแรง แห้ง ฝนมาก็เริ่มมีของกินแล้วนะคะตามเลาะห้วย ถ้าฝนตกชุบๆนี่ก็ สิเลิกได้กินอันผักอันนี้นะคะฝนมาใหม่เขาก็ได้เก็บผักกิน นี่มีแต่อันสวยๆอะไรนี่ มันโดนฝนใหม่ บางอันก็ออกอันละสอง อันละสองก็มี ตาบ่ค่อยดีปานใดเด้ <laughs> ล้วนเอา เห็นก็เอาบ่เห็นก็บ่เอา ถ้าถ้าอันใดเพิ่นอยากให้เฮากินนะเฮาก็สิได้เห็นไง ก็ ขนาดหาวนไปวนมาก็ยัง เห็นอยู่ มันยอดน้อยนะอันนี้มันมันยอดใหญ่ เห็ดอะไร เห็ดอะไรก็ไม่รู้ นี่ มันออกไหมนะสวยไหม มัน มันมีทั้งยอดน้อยยอดใหญ่นะ ขะกัน เดี๋ยวมาฟังนี่บัดนี้ ฟังนี่หยามันหก โอ้ย เลาะฟังนี่ก่อนฟังนี่ค่อยลงมา เมื่อวานนี้ได้เห็ดขาว เมื่อวานหรือวันก่อน เห็ดบดก็สิเริ่มออกแล้วมั้ง ถ้าตรงไหนมันงามยอดมันก็สิใหญ่นะ อันนี้ยังไม่ทันได้ออก มันกำลังตั้งงวง อดเก็บบ่ได้นะคะ อย่ามันแก่หมดเสียดาย เก็บเรื่อยๆมันก็สิออกเรื่อยๆ กำลังสิตั้งงวงออก อ่ามันเป็นอุลัวอยู่นู่น อยู่อันบนนู่น โอ้ เลาะขึ้นไปเลาะขึ้นไปนะ จนชุดหายงาม นี่ มันสิกรอบนะคะ กรอบดี ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วสำหรับคนสองคนนะ อันนี้สิเลาะขึ้นไปสูดห้วยนู่นนะ <coughs> หลังจากแมงพะขม มันสู้รบกับแมงพะขมรอดแล้วนะนี่ เบิ่งแมงพะขมกินเหี่ยนเบิดนะแม่ อันตัวใด ตัวใดออกมาก็สิรอดเบียร์พะเมียพะแม่พะขม แมงพะขมมันสิกิน นี่กำลังตั้งขึ้น เราเอาตามปลาในนี่ล่ะ มองไปก็พอ <laughs> ดีใจนะแม่ นี่งาม บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวดอกเฮาก็กินผักกินหญ้าไปตามภาษาเฮานี่ เฮ้ย อาหารดีบ้านนอกเฮาเลยนะ เออ หมูบ่ค่อยได้กินดอก นี่สวยตั้งสุบลูสุบลบอยู่ ตอนนั้นมากับพี่ออมเนาะแฟนพี่นนท์นะ แล้วเก็บอัตยอด ยอดบ้านๆมัน ตอนนั้นมาตกแรงบ่พาเรามา ยอดแบบนี้บ่ค่อยมีนะนี่ แล้วสิเอาแบบนี้แหละนี่ แบบนี้ <laughs> โอ้ จุบ อ๋อเห็นบทกำลังออก แต่มอกสิว่าไปปลูกหยังไม่เห็นปลูกหยัง เก็บแต่ผัก <laughs> แต่ก่อนตรงนี้ลึกมากเลยนะ มันเป็นที่ลึก มันออก เห็ดบดนะนี่ อัน ถ้า ถ้ามันยังบ่แก่นะมันโดนน้ำแล้วมันก็ออกอีก โอ้ยโอบ เอามาแกง แกงใส่หน่อไม้ หมูมันเด้เบิดแค่นี้บ่ ไปมันก็สิได้เก็บผักกูดต่อ ได้อย่างก็เก็บเอาไป ไปชมไปเชกันไปนะ พอแกงใส่อย่างก็แกง งามเลยนี่ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยขอผักนำหน่อยเด้อ โอ้โอ้โอ้ หัวสุกหัวโซนไป งาม มันโดนฝนนะ นี่ค่ะ ตรงเบิงดีๆนะ มองไปมองมามันก็สิตั้ง น้อยๆอยู่คือนี่มันสิแสบ มันออกไหมมันกรอบได้ไหม ผัดคือปลาโดดนะบอกผัด ผัดชานะ <laughs> เอาลงแล้วก็คนแล้วก็พริกแล้วก็กลับ อ้าปลาโดนผัดวัยรุ่นขนาดเลย เห็นแล้วเป็นแบบนั้นเด้อแล้วเห็ดกับข้าวปิ่นอยู่เด้อ <laughs> แต่หนูนี่ ผัดนานเกิน อืมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็หน่อย มีไหมนู่นน่ะ นู่นน้อยๆมันโอ้โอ้โอ้ ข้างบนโอ้ยลม กำลังออกก็มี ไม่ขึ้นแล้วไปข้างบนดีกว่า เลาะไปเรื่อยๆ เราก็สังเกตตรงที่ มันมีเหงามันนะ อันนี้เพิ่งก็เก็บไปเมื่อสองสามมือที่แล้วนะ มันออกไวได้ไหม อันนี้ละมันจังเลี้ยงคนทัน มาสู้มือก็ได้สู้มือคือจังผักหวานท่านน่ะ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเห็นมองหนึ่งผู้หนึ่งบ่เห็นมองหนึ่ง สวยนะนี่ตรงนี้สวยยอดใหญ่ดิ เมื่อเช้าก็ตำหมักแตงไปวัด ซื้อหมักแตงมา ก็เลยโอ้ บ่ได้มีเวลา โอ้ตามไปวัดก่อนจักสิเฮ็ดจะได้ สิได้สำเร็จดอกมานี่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะลงมาสำนี้ค่ะ เออ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนให้ฮะนู่นนะ ฮ้อนเอ้า คือจังฝนสิตกอีกรอบบ่ายนี่ นี่ อบอวบเลย จะไม่เฮ็ดขาวนี่มันเถาแล้ว บ่ค่อยได้มีเวลามานะ สวนมันยังบ่ทันได้ขึ้นไปสวนมันเลย ฮ้อนเอ้า เบิ่ง ห่วยนะนี่ แต่ก่อนมันลึกตรงนี้บ่เคยแห้งนะแม่ แต่มาปีนี้มันแห้ง ตรงนี้มันสิลึกแต่ก่อนสิพาน น้องๆลูกหลาน ข้ามห้วยมานี่แล้วก็มาเล่นน้ำอยู่นี่แล้วข้ามมาสวนเฮา บัดนี้พอ ไม้มันล่มทับ ผาดมา ก็เลย ถ้าเบิ่งน้ำมาปีนี้มันสิเฮ็ดจะได้ คอยละโอ้มันสิพัดเขาบุง หนนะ มื้อนี้บ่ได้เอาอีเมษามานำเลย มากับไอ้แขกกับไอ้บิ๊ก ได้เท่าไหร่ก็เก็บไป ดีกว่ามันแก้ทิ่ม ตัวได้ออกให้ก็เอา เดี๋ยวชุดหน้า เดี๋ยวฝนมานะแถวนี้เขาก็เก็บบ่ได้นะเขาก็เก็บได้แต่ข้างบนนู่นนะ เพราะว่ามันมันลงน้ำไง ลงน้ำบ่ได้ มีแต่อันโอ้ๆเลยนะแม่ สวย ค่ะ สวย คอยย่างคอยส่องไปได้ ไปไวบ่ได้มันสิบ่เห็น ปีนี้น้ำแห้งขอดห่วยเลย